สง่างามปานพยัคฆ์กลางป่า
นารายณ์ปราบนนทก ณ เชิงเขาไกรลาส มียักษ์รับใช้ตนหนึ่งนามว่า นนทก นนทกทำหน้าที่คอยล้างเท้าให้เหล่าเทวดาและเหล่านางฟ้าทั้งหลาย แต่กลับถูกเหล่าเทวดาและเหล่านางฟ้ากลั่นแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นการดึงผม ตบหัว จนทำให้หัวโล้น
ถวายบังคมพะยะค่ะ พระอิศวรผู้มีเมตตา ข้าได้รับใช้ท่านมาเป็นเวลาถึงโกฏิปีแล้ว โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย
นนทก เจ้าต้องการสิ่งใดจงรีบบอกข้าเถิด อย่าได้เศร้าไปเลย
ข้าขอให้นิ้วข้านั้นเป็นเพชรที่มีฤทธิ์เดชชี้ใครก็ถึงข้า และข้านั้นจะรับใช้ท่านไปถึงจนวันตาย
เมื่อพระอิศวรได้ยินเช่นนั้น จึงประทานพรนิ้วเพชรให้แก่นนทก
นิ้วข้าเป็นเพชรแล้ว
เมื่อนนทกถึงเขาไกรลาสก็นั่งรอเหล่าเทวดาและนางฟ้าเพื่อรอล้างเท้าให้ แต่เหล่าเทวดาและนางฟ้ายังคงกลั่นแกล้งนนทกเช่นเคย นนทกจึงใช้นิ้วเพชรไล่ชี้เหล่าเทวดาและเหล่านางฟ้าจนทำให้ล้มตายกันกระจัดกระจาย เมื่อนั้นพระอินทร์ได้เห็นการกระทำของนนทก ท่านจึงคิดว่าทำไมนนทกถึงใช้นิ้วชี้เทวดาจนล้มตาย จึงนำเหตุการณ์นี้ไปบอกพระอิศวร
ข้าเห็นเจ้านนทกใช้นิ้วเพชรของมันชี้เหล่าเทวดาตายไปมากมาย ไม่ทราบว่าใครประทานพรให้แก่มัน
ก็นนทกนั้นทำชอบมานานข้าจึงประทานพรให้ แต่วันนี้กลับนำพรที่ข้าให้ไปทำร้ายเทวดาของข้า เจ้าจงไปบอกพระนารายณ์ให้มาสังหารเสียเถิด
พะยะค่ะ พระอิศวรทูลข้าให้พระนารายณ์ไปปราบเจ้านนทกพะยะค่ะ
พอพระนารายณ์มาถึงจึงได้แปลงร่างเป็นนางอัปสร เมื่อนนทกเห็นนางอัปสรที่มีรูปร่างกายสวยจึงคิดที่จะจีบนาง
แม่ไหนเจ้าคนสวยชื่ออะไรไหนลองบอกข้าหน่อยสิ
ข้าชื่อนางอัปสร
โอ้ถ้าเกิดเราเคยมีวาสนาต่อกันเมื่อตั้งแต่ชาติปางก่อน ไม่แปลกหรอกที่ชาตินี้เราจะต้องเกิดมาคู่กันอีกแน่นอน ทำเช่นใดถึงข้าจะได้คู่กับเจ้า
ทำไร
ส่วนข้าเป็นนางรำ หากเจ้าอยากคู่กับข้า เจ้าจงมารำ
ด้วยฤทธิ์ของนิ้วเพชรจึงทำให้ขาของนนทกหักล้มลง นางอัปสรจึงแปลงกายกลับไปเป็นพระนารายณ์เช่นเดิม
น้อยแน่เจ้า เจ้าไม่ใช่นางอักษร นารายณ์มีตั้งสี่แขนมันมารังแกคนสองแขนอย่างข้า
ที่เดิมฉันกลับมา แค่อยากเห็นหน้าเธอ แค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหม